ยนี่ันแสบอีดีเนาะัไปดีเปิดขนาดนาด้แตียงไม่ยังง่าป,ปุ้ย <c oughs> ทางใสวัสดีพี่น้อง FC, เอฟซีว่าสุข,ขสุข,ขดน,นมือนี่กลาเป็นมือดีมือหนึ่งเนาะทีว่า <c oughs> น้ำม oh ันในมือ <Hotel> นี้เนาะค่ะกับสีมาเห็ดเชสวนเนอเชสวนจุ่มเห็นเนาะเนื่องในโอกาสเงินเดือนน้องจัดออกขักแดกเนาะค่ะกับสีมาเดียงส่งโอเดียงส่งมาเดียงน้องกระเต้นเนาะเห็นวมาจมเด้จมเด้กินเกอกไปดูน้องกระเต้นจะไปดีกอกไหมเนยเอาไม่ไหมเอาแล้วกั เดี๋ยวได้งาด่ายเลยสบายดีสบายดีเปิดขนาดนาใบาตเตย,ย, <c oughs> ยมันยังง่ายกว่ากุยเฮ็ดเนียงสวยกระเทียมฮะสวยกระเทียมสวยกระเทียมเพิ่นว่าจะเสียเนียงเฮ็ดเจี่วจะพูดหวานายังไงไม่ดูนะอ่ะเราทำส้มนี่เท่ากับจิปมใบก้าวแก่เนาะจะได้กัะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์หนูการทั้งหมดเลยไปนี่เนาะตามส้กระโดดน้ำเนาะสร้างสิรษฐกินกต่เข้าสูวขั้นตอนกันการที่ล้มเหลเนาะว่าเป็นการที่ล้มเหลวการโกงจะใครให้อายไม่ได้กินนะจะบอกให้เคียนิดหนึ่ง เสดาเจ็บดาไม่เลยยังไมอย่างนี้ออกจากอาน้ำน้ที่มันสอมใส่จอบค่เดียวติ๊กอายิ่งคือคอคืออะี่นีีนี่นี่นนี่นี่ท่วี่ร่นี่นี่นี่่นี่่

อ <Yeah. S 2> mm ๋อพอผิดหัวสิบเหยียบไปเป็นนางเหยียบหัวสิบเหยียบเดี๋ยวอุ้มยวดไปทำสมใส่ชิพขาดผิด นี่ข้อเท้ายังเที่ยกอดได้เลยเขบชอบได้ตังค์น้ำเดะไปเก็บเอามาแต่แต่เทปเมนูผู้ชายไม่หัเราเพราะใส่ผู้ชายผู้ชายยินหายเต็มเลย เอกมากี่้องรค่ะยในกิยใเจ้เียนเียนิดหน่อยเอาคุณเดียวใส่สูตรอีกครั้งจะนอาอ้าวเร็วเย

ดูนัว่ะัตี้ัตี้ัวั้มต้องเตี้นจ้ให้ถ้านอนาดเนาะท่านผู้ชมถ้านอนก็นอนปเเออเิานุตนีอ้ดแขนล่ตัช่วิปยันนึงก็หน้าเดียวนีที่จันมึงก็เอาอันี้แน่นีล้วตงแขนม

มือเกาห่าเนาะมือเกาะหันยางเซ็นซาโคว่าไปซื้อเซ็นน่อยเสนมีกี่ก็ได้ีตมบซือเนชิงกระปอมาไม่เอาไม่เอาจะินยังไงมันเกี่ยวจนมือได้คะเออ้าเรานเบี้ยให้ว่าเอาจอเอาล่ะเดียวใช่นันว้อะไรด้วยนใส่ถั่วบจง่าน้น้อไม้โบดี ได้ครับพี่กระถวยดีกว่านะยากกระถวยอือด่ว่าสีฟ้าคือเขียนตัวนี้มาอย่างดีเ่ามาปั้นเลยเขามาปั้นเลยเสียงไม่ถูกเสียงไม่ถูกข้าวไม่ต้องเรียอย่างเดียวนี่ละคัุส้นพากาชาเฮ้มันแบบเปิดก่อนเนาะกำจังสีเอาอันนี้ใส่ อย่าปีนมาทางซันนกินขาจีเอ็มซีอย่าเ็นตัวเดี๋ยวกชีท้ากินกอนอันนี้ดูเนาะเบะนี่สบอีดีเนาะอระโดเสร็จแ้มาที่เอาไมู่กเรื่อยตักมาน กูยูตาคนนี้ที่ละคนที่ละคนตาเข้มือนเกาะเออตั้ตัวยืนยนเดี่ยวตั้งไงเดียวเยันเย็นเมื่อก่องใจเย็นเย็นอิ้เอาสีทันมุมใส่ปากนี่ โอ้ยมือกล่องกับพ่อมือกล่องนนกจะไม่สาดเกลือเซ้งจะเป่าแล้วจ้ะเร็วจากน่อยได้กินทุกคนจะเย็นๆถ้าไม่อิ่มกลับบ้านตกมีตกมีก็เลยตกเลยผิดนะผิดนะใส่จันงอย่าใส่ใส่เลยบ่ให้ดอก

เอาเซ้นอันนี้เพิ่นเอาเซ้นอันนี้ถาตีนให้นายเลยอยากกินตีนบระเทิงใบตีนนี่เนาะยมาใกล้ๆมั้ยบอกว่าเบาขวดเถอะนะเอาเอาไปอยากได้ตีนว้าเีนไก่ว่ะสองตีนท่อรู้สึกจะหิวมากเลยนะเนี่ยบ่ายเยือตีนสองตีนเมื่เดียวนี่ Bua hà hả nè mọi người có mặt tôi nhắm mặt hai lần bọc tìm hiểu thêm gạch tìm hiểu thêm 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 hiểu mấy hiểu thêm hiểu ยาหัวบนนฤฤฤฤีแรกแดดโอ้หามข้าเดียวขอยยกไงตีนตัก้อยแน่ออ,อเดียตับุ้ยดแมยากยากยกมักสิดเด็ดใช่ปุแล้วก็ผักลง าี่เดี๋ยวแป๊บโอ้ยมือกองนี่นะ่อไรด้ก็เป็นมือกองอไรเด้มือกองคัดตำท่อนคิวไรโอ้ามาได้กินข้าวิวกดแบว่ะนอทานเออบดได้บอกนอนโค้งดงสิผมดงเลยตัดก็ได้ เฮ้ยกูอยากมาแข่งเลเียกระเขาเขาอืมน um, ี่อย่าอันนี้อ่วะสินลอนนี่เล็กดวด่วนด่วนขึ้น่อขึ้นมลต่อขนมาต่อใส่เลย น้ำยังไม่อาบมาฮะแ่อีกแป้งช้อนกบกแมันกองตัวก่องดิมิบบอใส่มันลงไปแล้วก็ปิดตาไว้ตาเลยเร่ม่อกกลองเลย

ตายใมือกล่องมือกล่องพวมมือก่องแม่ตัวเองเปน่น กปรสซักก็ไม่เห็นชุ้มก็ซู่หนึ่งสองหน <c oughs> ึ่งสองอยู่อากวนเมืองก็อยู่อันนี้นี<อ>่วัวมาบังพอใจมั้งเราทานสมบรรยากาศในการเกินจ้าคนดังมาจิโตคนดังคนงามตัวนี้นั่งนั่งขอไปซ้า เอาใบเซนเด้อได้โอ้หหวยคือเซาไบหน่อยแท้บังด้วยบังด้วยทางดัดบุรีใครอะโอ้มือสั่นหิวเด้อหิวเลยเด้อซาเอุกัยซาอนอะปลาทีโตเนี่ยหนักกว่าบุรีกาไม่กินเด็กน้อยเนาะกินหมอแดงบอกเรื่องหมอแดงว่ามันเครื่องเลยนี่หมอแดงอยู่บนเสียนี่ แกใครยังได้เจ้าห่วยของประเดี๋นะนั่งเลยโอ้ยเนาะสาะสบเลยเซรายดต่มอนนานฝนเดชเสียบด้วทานนะท่านได้กินสับสวยจังนะขนาดนาบันเตีงเุ้ย กะธรรมราของคนสวยเนาะเออสวยจักมงเต็มนี่คงสิจัดซ่บนี่ซ่บนี่บรรยากาศกะเม็ดๆหน่อยนึงเนาะเพราะ่าเฮาได้ปิดเพลงบ่รู้ว่าน้่าสับก็ตกสวมเดียวตายอตายเฮ็ดได้ไดบ่ว่าบ่ได้างกัไปแซ่ขวโอ้ยกะางบ่บ่ได้างเอาไปแซ่ขาเลยบ่ได้ด กันแต่มาตกขางหนึ่งมนกตฟัวมันน้อยหนึ่งมาใครนี่เซ่มามึงหรือมากูหมากูกูเจว่าตัวเองจุบแก้มบ้านเน่โตโตจุบจุบแก้มบ้านเนอูมันมังสวิรุนักมากแลน้ำไปตลาดมังสวุตคืนดู้มลกันะอูมลกกันด้ ดวา้สิัคนไ้งเย้เขงยังแข็งบ้างแข็งแต่ยังอยอกไหมโตสิงนโตออกไหมอืมขนกินก่อนนอ่ากิเนบนหัวนุมบนวหนุ่ม วังนาทองกือันนั้นคืออีส eh> ังวะอี <h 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 anyway> <h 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 ยังแต่มันอยู่ได้ไหมเียมาัวดตัวเจ็บแ็ลดูไม่สี่เอาเอาเอาเฮ็ยอียังสีเอาพะแพรมาเจ็ดจันจันพะแพจันจันอย่าตุกคูหมอยู่นี่ไหนนั่งแบบไปอ่อนใหญ่เื เดี๋ยวเอ้ยมึเห็นไหได้บอว่าท่านไหนกินกับรวมตัวเราไม่ต้องน้ำอย่างเดียวเราซีดเอาอะอืมกินตั้งน้ำตั้งตัวนะเด็กเซ็ตเซ็จเซ็ตอันจ้าเฮียเสียดายด้วาสัตตัวอย่างนี้เฮงว่ามีเงินมีครับสื่อรองแล้วพ่บขนมติดบนี่ยังเดียวสะออนเด้อ กะนางขวาแพ้เด้วยวอกอายุยน,น,นเดียวเขาก็ทำการอันนี้เนาะ

yok đi vô má à má tin cái gì chứ mà à đó <laughs> ยนนยวยนก่นเี็นาเนี่ยกระไมาที่เราเจอว่าวัว่าไปดีเตีจะเลยวันก่อน้าตีเลย้เาาย้าใหญ่เลยเดิยังเลยทีเรนีนมาตีเรีนนี้จากเขาต็ห้องหน้าั้ต่เพื่อตักรักมาหลาย

ก้ามหอันี่น่ะทานทุกส้านพ่อกสีี้นี่เลยพว่ามันเบิร์ตเนาะกินกับวัฒนเอี่มสัถทสทุกส้มแบบงมมันหน่อยกะกินซัมทีมี่เนาะ,าะอ,า ación, าอาะ๋อเบาเบาแล้วเปนครับเป็นสี เอไม่ยังกเออไม่ยังก็อียงวัดศิลป์มีังขอ้าดาเลยเด้อกัไปจากสันตวาอันนี้ม่จะเงียมกับเงียบอฟสี่ิใจละ่ายเบอร์ละปาก่อนสวาก็มืนตากอนเด้อมืนมื่นบ่ได้มันไหนจะํำนี้สิลม่จมับ่ตเนตไปเพีาไปพากันกินก กาแม่หัวเนโน่แทนส้มขอากาสีไรอัมาพราจ๋าแทนส้มเนน้ว่าข้ากาสีเมียนเนนเพื่มาผู้วมาดีก็ไดกาเ่าม่ยังไรเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตับสักไค์ให้ัวข้านาไมเด้อบดายบายพอกำจีหมาบ๊ายบาย